สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศนะครับ จัดร้าน โอ้ย เวทีมาแล้วครับ เวทีลงแล้วนะครับ ขึ้นเร็วมาก ที่หันหน้าเข้าที่ว่าการแต่ โอ้ รถเทศบาลมาหดน้ำชุ่มนะครับ สาดแรกมาแล้วครับพี่น้อง เริ่มแล้วครับ เวทีเริ่มแล้ว สาดแรกครับ นี่นะครับ พ่อกานต์เพิ่นก็กลับบ้าน ได้เบิ่งคลิปเพิ่นอยู่ครับ เพิ่นแจกเสื้อให้พี่น้องในบ้านเพิ่นนะครับ เสื้อสีเหลืองแขนดำคือจั่งทีมผู้อยู่เบื้องหลังเฮาใส่นี่ครับ ทีมบ่หลับบ่นอนใส่นี่ พ่อกานต์ชัยกลับไปเฮ็ดธุระเพิ่นอยู่บ้านจัก 2-3 มื้อครับ ส่วนของอีหล่าน้อยเฮาน่ะ ก็ไปร่วมกับกิจกรรมกีฬาสีอยู่ทางโรงเรียนทางบ้านหนองคูครับ น่าจะเป็นกีฬากลุ่มนะครับ กีฬากลุ่มนะครับ โรงเรียนบ่แม่นเก้าโรงบ่ครับ เข้าโรงงานโรงเรียนนี่แหละ เบิ่งคลิปของพ่อเอกอยู่เมื่อกี้ครับ อ๋อ ครับ เริ่มแล้วครับพี่น้องครับ สถานที่กว้างนะครับ เวทีเริ่มแล้วครับ คลิปนี้นะครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศตั้งเวที รวดเร็วครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2 นะครับ บ่าย 2 ครึ่งนะครับ 2 ครึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวีดัสสวัสดีครับ กินน้ำตกไหม น้ำตก เดี๋ยวเอามาให้ น้ำตกกับต้ม เอาเดี๋ยวไปเอามาให้ ก็น้ำตกว่าแม่นน้ำตกน้ำโดดน้ำกินน้ำตกหมูน้ำตก เดี๋ยวไปเอาให้ เตรียมมาอยู่ โอ้ย เจ็บท้อง อันนี้กินในซอกกุ้งกันครับ นี่ครับ ได้น้ำตก ต้มแซ่บ นะครับ เออ
กินไป
เอา น้ำตกต้มแซ่บ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ก็จะเปิดกินเลย
พ่อกานต์ชัยฝากว่า
ว่า
เฮ็ดหน้าที่แทนเราเด้เราบอกมื้อเช้าเลยมาย่างถ่ายเวทีแล้วเบิ่งอยู่นี่ เดี๋ยวเราสิตรวจการบ้าน โอ้พี่น้อง บรรยากาศดีมากครับ สถานที่น่า ที่ว่าการนะครับ เดินโอโถง
ไปเว้าถือพ่อกันแนวใด น้องๆมาคนขี่รถนำเป็นเจ้าจักปีแล้วเนี่ย บางนี่ไปเว้าท่าไหนว่าจะคือได้ขี่ได้วะ
น้ำบักดำอะไร
เว้าท่าไหนวะคือได้ขี่วะ
เออ ไปถือข้ออันหาได้บ่เนาะ กดติดตามให้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้คือสิ
ไม่เห็นเลย
คือมันตะเวนนี่
หมู่บ้านมันเดี๋ยวอะไรไข่วัน
บ่
หมู่บ้าน
เห็นแต่พอวันแล้วน่ะ
ฮะ
เห็นแต่พอวันอยู่ปั๊บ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 ถ่าย
หน้างานจนปวดแขนมา
เออ
โอ้ยโคตรสกกับเว้าคักเว้าเนี่ยโพดเนาะ
โอ้ยเรามันเว้าเนาะ
ฟังบ่ฮู้เรื่องเลยเขาเจ้า
ส่วนกันกับ
ฟังบ่ฮู้เรื่องเลย
ส่วนกันกับวงนี้เฮาไหม
ไปใส่บ่บัด เจ้าแกกระเป๋าว่างอยู่ครับมาไปนี่เนาะ
เอา
เนี่ย
เอาเดินทางปลอดภัยเด้อ พระคุ้มครอง เดินทางปลอดภัย พระคุ้มครอง
แต่ไอ้คนโดยสารรถไฟซุ่มนั่งอยู่ประมาณนี้แหละ
บ่
ผู้หนึ่งอยู่ในรถไฟผู้นั้นแนะนำหากัน
เออ
ผู้นั้นอยู่
ไปนอน เสียบ่
อยู่วัดอยู่วัด
แต่ว่าแกไปไสเนี่ยถามมาซื้อดอกซื้อผลไม้บูนแพ็คไปไหว้พระเขานะ
เออ
เออไหว้พระมาแล้วมานั่งกรวดน้ำอยู่หน้าประตูทางเขาอะตกใจบ่หนู
ไปกวด
ตัวกูกับผู้หนึ่งตัวปฏิบัติธรรมสนองว่า
เออ
เขาบ่ปานนี้นะ เออมาหันเอาหนังสือสวดมนต์มาสวด
เออสวดมนต์ก่อนทำวัดซุมื้อบ่
ให้เยอะมาถึงมองอยู่หรอกแต่ว่า
<coughs>
มันเป็นอยู่ห้อง
แสดงว่าผู้โดยสารแต่ละคนทั้งคันรถนี่ต่างกัน
ว่ามันนี่ไปต่อพ่อไว้ดิ
เจ้านี่เพราะแต่พ่อด้านโน้นน่ะใช่ล่ะผู้ไปวัดตู้เงินเว้าสวดสวดแต่แม่คาถาไหนให้มันรอดได้นะ คาถาเดียวกับมีใบขับขี่มีอันนี้เว้ามีหลักการด้วยบัดนี้
เออ
เว้ามีหลักการด้วยบ่ผิดกฎหมายแต่ตัวพอบ่นะ
เออ
คันนั้นท่านเขาเว้านั่งอยู่ซื่อ บอกที่นี้นะนี่
อ่า
ไปเลยพอเฮาไปเลย
อ่า
ไปเลยเจ๊ไม่ต้องจอดเจ๊
ไปเลย
เขาโบกบ่ต้องจอดเอ้ย
เนี่ยคนหนีเนี่ยพอ200 เมตรพอ
ไปนั่งข้าวเจ๊
เนี่ยแต่ละบักเที่ยงแต่เรื่องดี
เออเออ
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ
ชั่วโมง 1 ชั่วโมง 25 นาทีแล้วครับ ขึ้นสั้นก็ไปครับสั้นหาสั้นหกครับ ยังหลังเสียงของน้ำมันคือว่ะ
มื้อเช้าเราด่าเราหายก่อนกลับแม่นบ่
บอกว่าไอ้ไอ้ว่าพ่อพ่อบอกน้ำนี่อากาศเปลี่ยนรักษาสุขภาพโอ้ยครับผม
จังว่าเพิ่นนั่น
ไปเข้า
เห็นเพิ่นแจกเสื้ออยู่ว่าซั่น
เข้าไข่เพราะว่าไข่จากแผล
พ่อการเพิ่นไปกลับบ้านครับพี่น้องเพิ่นก็ฝาก
กินยาดีใหญ่
มื้อเช้าเพิ่นบอกอยู่ฝาก
มันอักเสบ
เอามอบภารกิจให้ต่อซั่นเอามารีวิวกันเฮ็ดเต้นให้พี่น้องเบิ่งกัน
เป็นแผลมันนั่นคือมันบาดบ่
เพิ่นตั้งเวทีนะครับ
ของครับพอดีไหม
เอาน้องเบียร์ก็ออกมาถ่ายคลิปแล้วเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สำหรับครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ